เคสนี้คือ ปวดข้อเท้านะครับ เดินลำบากหน่อย เนื่องจากตกกระไดนะครับ เป็นตาตุ่มนะครับ เป็นตาตุ่ม การตอกเส้นนะครับ ก็คือนวดคลายเส้นเรียบร้อยแล้ว ถึงมาตอกนะครับ ก็จะมีหวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ นั่นเอง มีเสียงฮอลงด้วยนะครับ ฮอกำลังมา แล้วอีแตนนะฮะ ติดถนนหน่อยนะครับ เสียงเลยดัง อันนี้เป็นมานานแล้วนะครับ เคยตอก จะตอกรอบๆตะตุ่มนะครับ ตอกขึ้นไปบนเส้น ขานะครับ ด้านนอกนะครับ โอเค เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ